กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับ Channel ทองสุขปัญญานะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวาดพญานาค สไตล์ทองสุขปัญญาแบบนี้เองครับ ใครที่สนใจใครที่อยากเรียนรู้ก็สามารถชมได้นะครับ ฝาก กด Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผมไปชมกันเลยครับ เชิญครับ ผมต้องเอานี้ออกกัน นี่ นะครับก่อนแรกครับคนที่แบบอะไรนะคนที่แบบ มือใหม่นะครับร่างก่อนก็ได้ครับผมจะร่างผมจะร่างให้ดูนะครับ จริงๆผม เป็นคนที่ไม่ชอบร่างนะแต่ตอนนี้จะร่างให้ชมแล้วก็ วาดไปตามด้วยอะไรแบบนี้ครับ ใครที่ สนใจก็วาดตามได้เลยนะครับ ผมก็ค่อยๆไปนะครับไม่ต้อง รีบมากเลย นี่ครับค่อยๆร่างโค้งล่างหรือว่าแต่ผมส่วนผมนี่จะจะร่างแบบเป็นรูปร่างเลยนะครับ ใครที่ร่างตามผม ก็ร่างเลยครับ ใครที่วาดเสร็จก็สามารถเอามาให้ผมชมได้ใน Facebook ได้นะครับส่งมาทางข้อความ Facebook ผม ชื่อตาม Channel เลย สามารถเข้าไปกด ติดตามผมได้นะครับ นี่ครับร่างไว้ เขาต้องใช้ จิตวิญญาณครับ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ต้องใช้นั้นครับ สมาธิอ่า นี่ครับ ผมจะมาวาดเศียรของพญานาคให้ชม หรือว่า สอนไปอีกทีนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับผมล่างนี่ไม่เห็นใช่ไหมครับ นี่ครับ ผมล่างค่อยๆไปอย่างนี้ นี่ โครงล่างนะครับโครงสร้างหรือโครงล่างนั่นเอง ผมชอบเรียกว่าโครงล่าง ไม่รู้มันติดปากไปแล้ว นี่ครับ ล่างไว้เนี่ยครับใครที่ สามารถจะวาดตามก็ล่างไว้นี่ครับ ลงหมึกครับเราต้องใช้ทักษะแล้วครับทักษะลงหมึกนะครับ ทำตามผมหรือว่าเขียนแบบตามผมเลยนะครับ ใครที่ไม่มีทักษะก็ไปฝึกลายกระหนกมาได้ครับไปฝึกลายก่อน ไปฝึกมือให้อ่อนช้อยก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับการ ลงเส้นก็ให้ลงตามนี้เลยครับ แต่อย่าแข็งเกินไปนะครับ ให้มันอ่อนช้อยที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ คนที่ทำครั้งแรกได้ขนาดไหนก็ถือว่าดีแล้วครับ ได้ขนาดที่แบบเกือบจะสวย เออ ก็ดีละ นี่ครับ ค่อยๆไปนะ สไตล์ต้ายองทองสุขปัญญานะครับ โอ้ยฟันอาจจะเบี้ยวนิดหน่อยนะครับผม คิดกลับมาแล้วครับ ไปผูกเชือกรองเท้า มาต่อเลยครับ ค่อยๆไปนะครับ การที่เราจะใส่ลายนี่ก็ต้องคิดคำนึงด้วยนะครับ ว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะนะครับ จริงๆของผมเป็นลายอิสระครับ แต่มันมีลายนะ ผมทำแบบอิสระ ตามแนวคิดของผมอ่ะ นั่นแหละ คิดจะใส่อะไรก็ใส่เลยนะ แต่ให้มันเหมือนลายกนกแล้วกัน นี่ครับ ค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆครับ นี่ครับ พญานาคของผมดูน่าเกรงขาม รายละเอียดทีหลังก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่ก่อน จะมีลิ้นพัน ค่อยๆไป แกนตา ใส่แกนตาด้วยนะครับ นี่ ผมเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรมากครับ ใส่ไปก็ใส่ไปเลยนี่ครับ ใครที่วาดตามอยู่ก็เยี่ยมมากเลยครับ สุดยอด ผมวาดแบบช้ามาก นี่ครับ เห็น เห็นเป็นรูปร่างไงครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับ วาดตามเลยนะครับ ชอบก็ไลค์แชร์ให้กันด้วยนะครับ ผมจะลงบ่อยๆเลยครับ สอนแบบนี้ถ้ามีคนดู ถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะ เออ จะลงแบบสอนแบบคลิปแบบนี้บ่อยๆ ไม่ลงคลิปเร็วแล้วครับ คลิปเร็วเกินไป ผมกอวิดีโอ <laughs> ผมนะ อยากให้ทุกคนได้ชมเฉยๆ ไม่ได้มาแบบสอนหรือว่า แค่สาธิตอะ สาธิตให้ดู ผมจริงๆผมก็อยากมีเวลามาทำนี้ ไม่ คือไม่มีเวลาไงก็เลยลงอันนั้นไปก่อน นี่ครับ ค่อยๆไปนะครับ นี่ ใครทำถึงไหนแล้วก็เอามาแฮชแท็กมาให้ผมดูได้ ฟันนี่โอ้โหน่ากลัว น่ากลัวมาก ผมนี่ยอมใจอ่ะ อุ้ยน่ากลัว ผมวาดเอง ผมยังน่ากลัวเองเลย <laughs> บ้าละ โอ้ย เสียงลาย นี่ครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนอะไรนะครับ ลายกระหนกอาจจะผิดพลาดไปหน่อยนะครับ ก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ ค่อยทำนะครับ อย่ารีบร้อน แต่ผมนี่คงรีบร้อนไปหน่อย ใครที่ชอบหรือว่าสนใจเอาไปส่งงานอาจารย์เนี่ย วาดตามนี้ได้เต็มสิบแน่นอน ผมเคยส่งมาแล้วครับ ผมก็เลยมาให้ทุกคนได้ลองส่งกันบ้างไง จัดไปครับ อยากให้วาดอะไรก็เม้นต์มาได้นะครับ อยากให้วาดแบบนี้ ชมอะไรเนี่ย อันนี้แบบเป็นแนวสไตล์ของผมนะครับ วาดจนชินมือแล้วครับ นี่ครับ ก็ค่อยไป รายละเอียดต้องใส่ให้แน่นนะครับ ถึงจะสวยงาม แต่ถ้าเราใส่รายละเอียดแล้วก็ต้องใส่เป๊ะด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจู่ๆก็ใส่ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ อาจจะฟังผมบ่นไปหน่อยนะครับ ผมจมนะ ผมจมเยอะหน่อยก็ขออภัยครับผม นี่ นี่ครับ วาดครึ่งตัวให้ดูนะครับ นี่ครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับ เพียงทุกคน ใส่ใจมัน เห็นไหมจริงๆมันก็ไม่ได้ยากเลย ถ้าทุกคนแบบ ดูตั้งแต่แรกว่าทำยังไงอะไรเงี้ย มันไม่ยากสำหรับทุกคนหรอกครับ ทุกคนทำได้ละ ว่างๆผมจะมาวาดการ์ตูนให้ชมนะครับ การ์ตูนผมอยากวาดให้ดูมานานละ ไม่รู้ว่าจะมีใครสนใจหรือเปล่าเนี่ย ก็รอคอมเมนต์อยู่เนี่ย อืมนี่ ใส่กิจ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ใครหรือใครจะใส่เกล็ดข้างในอีกได้นะครับ เพราะ มันห้ามมัน ไม่ห้ามกันครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับ ใครจะใส่ก็ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวผมใส่แค่นี้พอครับ ให้ทุกคนไปใส่เองนะครับ ให้ทุกคนทำสวยกว่านี้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอ ลาการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ใครอยากให้วาดรูปอะไรอีกก็บอกเม้นใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ช่อง Channel ผมนะครับ ฝากไปติดตาม Facebook ได้นะครับนะครับ ตามนี้ครับ นี่ครับผม สวัสดีครับผม นี่